ขอสวัสดีเพื่อนสมาชิก Facebook Fanpage ไลน์และ YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมทนายถาวรช่องถาวรLawyerก็จะมาพูดคุยกับเพื่อนสมาชิกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการประกันความเสียหาย ดังนี้นะครับ เจ้าของรถซึ่งใช้รถหรือมีรถไว้เพื่อใช้ต้องจัดให้มีการประกันความเสียหายสำหรับผู้ประสบภัย สำหรับเจ้าของรถ ที่จัดให้มีการประกันภัยความเสียหายต่อผู้ประสบภัยโดยเอาประกันภัยครอบคลุม ความเสียหาย ต่อผู้ประสบภัยและทรัพย์สิน ไม่ต้องจัดให้มีการประกันความเสียหาย สำหรับผู้ประสบภัยอีก รถต่อไปนี้นะครับตามมาตราแปด รถดังต่อไปนี้ไม่ต้องจัดให้มีการประกันความเสียหาย ตามมาตราเจ็ด รถ สำนักพระราชวัง ที่จดทะเบียนและมีเครื่องหมายตามระเบียบที่เลขาธิการพระราชวังกำหนด ขึ้นไป สาม รถของกระทรวงทบวงกรมเทศบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุขาภิบาลกรุงเทพมหานคร เมืองพัทยาและราชการส่วนท้องถิ่น อันนี้ไม่ต้องจัดให้มี การประกันความเสียหาย หรือรถยนต์อื่นตามที่กำหนดไว้ในกฎกระทรวงนะครับ ทีนี้ การ ที่ผู้ประสบภัยจากรถ จะได้รับ ค่า เสียหายหรือค่าสินไหมทดแทนจากกองทุน คุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ นั้นมีดังนี้นะครับ หนึ่ง รถนั้น มิได้จัดให้มีการประกันความเสียหาย สอง เจ้าของรถไม่จ่ายค่าเสียหายเบื้องต้นให้แก่ผู้ประสบภัย สาม หรือจ่ายค่าเสียหายเบื้องต้นให้แก่ผู้ประสบภัยไม่ครบจำนวน สอง รถนั้นไม่ได้อยู่ในความครอบครองของเจ้าของรถ ในขณะเกิดเหตุ เช่นรถถูกยักยอก ฉ้อโกง กรรโชกลักทรัพย์ รีดเอาทรัพย์ ชิงทรัพย์ หรือปล้นทรัพย์ และได้ร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนแล้ว อันนี้มาอยู่ในเงื่อนไข นะครับ สาม รถนั้นไม่ไม่มีผู้แสดงตนเป็นเจ้าของรถ และไม่ได้จัดให้มีการประกันภัยความเสียหาย วงเล็บสี่นะครับ รถนั้นมีผู้ขับหลบหนีไปหรือไม่ อาจทราบได้ว่าความเสียหายเกิดจากรถคันใด ห้า รถบริษัทไม่จ่ายค่าเสียหายเบื้องต้นให้แก่ผู้ประสบภัยหรือจ่ายค่าเสียหายเบื้องต้น ให้แก่ผู้ประสบภัยไม่ครบจำนวน หก รถ ที่ไม่ได้จัดให้มีการประกันความเสียหาย นะครับ เหล่านี้นะครับกองทุนจะต้องเป็นผู้จ่ายกองทุนเงินทดแทนจะเป็นผู้จ่ายให้ ผู้ประสบภัยจากรถ ทีนี้ในกรณีรถตั้งแต่สองคันขึ้นไปก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้ประสบภัยซึ่งอยู่ในรถ ให้บริษัทที่รับประกันภัยรถแต่ละคัน จ่ายค่าเสียหายเบื้องต้น ให้แก่ผู้ประสบภัยซึ่งอยู่ในรถ ที่เอาประกันภัยไว้กับบริษัท แต่ผู้ประสบภัยซึ่งเป็นซึ่งไม่ใช่เป็นผู้ซึ่งอยู่ในรถให้บริษัทดังกล่าว ร่วมกันจ่ายค่าเสียหายเบื้องต้นให้แก่ผู้ประสบภัย ทุกคนโดยเฉลี่ยจ่ายในอัตราส่วนที่เท่ากัน นะครับ ส่วนบริษัท ผู้ประสบภัยจ่ายค่าเสียหายเบื้องต้นนะครับ ให้แก่ผู้ประสบภัย ให้เสร็จสิ้นภายในเจ็ดวันนับแต่วันที่ได้รับคำร้องขอทั้งนี้โดยไม่ต้องรอการพิสูจน์ความผิด นะครับอันนี้เมื่อ ผู้ประสบภัยร้องขอ นะครับ กองทุน เงินทดแทนผู้ประสบภัยจะต้องจ่ายค่าเสียหายเบื้องต้นให้แก่ผู้ประสบภัยให้แล้วเสร็จภายในเจ็ดวัน โดยไม่ต้องรอ การพิสูจน์ความรับผิดว่ารถคันไหนเป็น คนผิด หรือรถคันไหนเป็น คันที่ถูกนะครับอันนี้ให้ถือว่าค่าเสียหายเบื้องต้นเป็นส่วนหนึ่ง ของเงินสินไหมทดแทนตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับอันนี้เป็นเรื่องค่าเสียหาย